อะไรนะ
เอาแกได้ไหมกูรักแก
เอาเอาไม่ได้เราเป็นเพื่อนกัน
กูทำแท้งนะ
อะไรนะคะ
กูทำแท้งนะ
โอ้ยอย่าทำแท้งเราสงสารเด็กแพนเธอจะมาทำแท้งงั้นดี
แล้ว
อะไรนะ
ทำไหม
ฮะ
นะข้าไหม
รักค่ะทำไมจะไม่รักล่ะ ฮะ หาว่าไง
ยังอยู่เดิมๆก็ยังก็เหมือนเดิมนะ
เออก็ยังอยู่นี่แหละ
ทำอะไรอยู่วะ
กำลังจะนอนแล้ว โทรมาบอกฝันดีเธอไง
ขอนอนก่อนได้ไหม
โอ้น้องกอดไม่ได้เราเป็นหวัดเราไม่สบาย <coughs> เราไม่สบาย
อย่ามาแกล้งกู
ไม่ได้แกล้งเราเป็นจริงๆเราเป็นหวัดเราไม่สบาย
รักข้าไหมเนี่ยข้าจะ
รักค่ะรักรักรักแหม
ขอจุ๊บปากไปสิ
อะไรนะ
ขอจุ๊บปากทำไม
ไม่ได้มาจูบปากไม่ได้เราเป็นเพื่อนกันเรามันจะติดหวัดติดเชื้อโควิดอันโควิดอันตราย
เออ
<laughs> จริงๆจูบไม่ได้
นะ
อะไรนะคะ
ทำแท้ง
โอ้ยจะทำแท้งสงสารเด็กพอแล้ว
รักมาเหรอ
จ้า
ไม่เห็นนะ
บอกฝันดีแล้วก่อนเร็วเราจะนอนแล้ว
สวัสดีจุ๊บจุ๊บ
บอกฝันดี FC ด้วย
อ่าสวัสดีจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ FC ด้วยจุ๊บจุ๊บ FC ด้วยจุ๊บ <laughs> โอเคนี่แหละเรานอนก่อนนะ
ขอจุ๊บปาก
จูบไม่ได้ <laughs> อะไรนะ ไม่ได้เลยเราเป็นหวัดเราไม่สบายมาจูบปากเราไม่ได้
ทำไมอ่ะ
โอ้โหแพรเราเป็นเพื่อนกันเราเราจะทำอย่างนี้ด้วยกันไม่ได้นะมันจะผิดผี
ทำไมทำได้อ่ะ
แล้วมันผิดผีไง
น้องติน้องติ
โอเคแค่นี้แหละฝันดีนะคะ จ้าจ้าฝันดีจ้า